สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันก็คือแอดเชื่อว่ามีหลายคนต้องรอเนาะเพราะว่าเข้าหวยไทย 3-4 งวดติดแล้วนะคะ 3 ตัวทั้งในตารางแล้วก็ตัวที่แอดจับให้เนาะแล้วก็ตัวเจาะนะคะเอาไปดูกันค่ะ เห็นเลขแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะคะ3 4 5 วันนี้สุดยอดมากค่ะ3 4 5โอ้โหทั้งวันจริงๆค่ะทุกคนตัวเด่นวันนี้ถือว่าปังมากเนาะตัวเด่นนะคะ ทุกคนตัวเด่นของ3 4 5 3 ตัวก็แตกไม่บรรยะบรรยังเลยนะคะ ที่แอดจับให้นะคะ ทั้งรวมทั้งในกระดานด้วยนะคะแอดจับให้ประมาณคร่าวๆนะคะ รวมที่แอดจับให้ด้วยก็ประมาณ19กระดานนะคะ ทุกคนประมาณคร่าวๆ19กระดานนะคะดาววีเมื่อคืนก็รอดไปนะคะ70ดาวปกแล้วก็แตก3ตัวด้วยนะคะ ดาววีอ้าวลืมเขียนนะคะ ดาววีแตก3ด้วยนะคะนี่ดาววี086ตรงๆเลยนะคะ ดาวปก835ได้เด้งนะคะ ได้เด้งเบิ้ลด้วยนะคะ11นะคะ เมื่อคืนนี้ก็รอดปลอดภัยก็พิจารณากันดูนะคะส่วนอันนี้เนาะแอดก็ไม่ได้ทันมาดูส่วนลาวเช้านะคะ ก็เจาะเข้ามีลาว X แล้วก็ประชาชนนะคะ เสียดายนะคะ เสียดายมันมา843เนาะมา843เกือบแตก3ตัวนะคะ ไม่มี7ไม่มีไอ้นี่เนาะไม่มี7ไม่มี3นะคะสำหรับลาวเช้านะคะนี้สำหรับลาวเช้า อันนี้เป็นสูตรรองนะคะ ตัวข้างล่างถ้าสูตรหลักไปไม่ได้ก็คือสูตรรองนะคะแอดก็ทำให้ดูเนาะเพราะว่าหวยมันมีเยอะมีหลายหวยนะคะ ทุกคนมีหลายหวยถ้าอีกสูตรหนึ่งเดินไม่ได้มาเอาอีกสูตรรองได้เลยนะคะ ก็เอาไปพิจารณากันดูเนาะส่วนเลขชุดวันนี้ถือว่าปังดีอยู่นะคะ รอดปลอดภัยนะคะ เบิ้ลก็มาเยอะนะคะ เบิ้ลก็มาเยอะเนาะไม่ได้เขียนเอ้ย183 183เราไม่มีนะอันนี้นะคะ ก็สรุปคร่าวๆให้นะคะ มาดูของไอ้นี่ค่ะ มาดูของวันที่16เลยนะคะ16ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยกันนะคะ ทุกคน โอ้เห็นเลขแล้วจะเป็นลมนี่นะคะของวันที่16นะคะ ทุกคนเด่นนะคะ789เด่น789นะคะ ตัวประกบ07 08 09 71 78 7เอ้ย71 81 91 72 82 92นะคะ เด่น789 07 08 09 71 81 91 72 82 92นะคะสลับตำแหน่งนี่นะคะ วันนี้เรียงแบบไอ้นี่นะคะ ตัวเองเรียงเองงงเองนะคะ นี่นะคะทุกคน ตัวประกบเป็น012นะคะ เป็นสูตรดับหวยไทยดันเป็น07มาหมดเลยนะคะ ทั้ง0ทั้ง7เอาลงงานเข้าแล้วเราทำยังไงเนาะเอาไปพิจารณากันดู หรือเลขดับจะเป็นเลขเด่นบ่ มาดูในตารางกันก่อนนะคะ มาดูในตารางกันก่อน 7961802 7961802 ค่ะทุกคนธกส.ก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ สูตรนี้เล่นทั้งวันไปได้ทุกหวยค่ะ อยู่ที่จะเข้าไหมนะคะ789 782 719 712 8 089 082 019 012 ค่ะทุกคน หวยถือว่าต่ำสูงนะคะ0เท่ากับ1นะคะ ถ้าสมมุติว่าแอดให้719แอดจะแทนค่า709ให้ทันทีนะคะ หรือบางทีแอดลืมทุกคนก็พิจารณากันดูว่าจะแทนค่าไหมนะคะ712อย่างนี้แอดก็ให้702ด้วยนะคะ นี่ถ้าเขียนออกมามันจะได้อย่างนี้ค่ะ ได้ทั้ง712แล้วก็702นะคะทุกคน ไอ้ที่แอดวงกลมให้นี่ก็เป็นเลขบ้านเลขรถนะคะ เลขที่แอดจัดไปแล้วนะคะ จัดไปแล้วถือว่าหวยไทยจัดไปแล้วที่วงกลมให้เนี่ยค่ะ พวกนี้ก็ไปเบากว่านะคะ พวกนี้เป็นตัวแปลงเลขธูปนะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์แฟนแอดที่แอดบอกนะคะว่า149 146นั่นนะคะ และแอดก็แทนค่า406 409ให้ด้วยนะคะ ที่ว่า หา โทรศัพท์หารูปหมาในโทรศัพท์นะคะ รูปหมา3ตัวในโทรศัพท์เลขท้ายโทรศัพท์มัน149นี่แหละมั้งคะ หรือ941นี่แหละค่ะ แอดก็แทนค่า409 406ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขบ้านเลขรถนะคะ ใครที่อยากเห็น3ตัวที่แอดเล่นนะคะนี่ค่ะ ในนี้แหละค่ะ แล้วก็ไปในสูตรด้วยนะคะ3ตัวนะคะแอดชอบ3ตัวเผื่อทุกคนอยากเห็นด้วยนะคะ ก็เป็นเลขบ้านเลขรถนะคะ ถ้าชอบด้วยก็พิจารณากันดูเนาะ ดาวีนะคะ ดาวีแอดไป92เบิ้ลนะคะ ขออย่าให้มันกลับหัวเป็น6นะคะทุกคน ขออย่าให้มันกลับหัวเป็น6แอดกลัว6เหลือเกินนะคะ ดาวปก35นะคะ ดาวปกแอดยังอยู่เลขต่ำ35เบิ้ลนะคะ แอดไป35เบิ้ล ดาววีกับดาวสตาร์ใครที่จะเล่นนะคะ ทุกวันให้ติดเลขเดิมไว้ค่ะ ทุกคนมันจะออกค่ะ ออกบ่อยค่ะ ออกเลขเดิมๆที่มันออกไปวันนั้นนั่นแหละค่ะ เห็นไหมเมื่อคืนนี้86ก็มา86อีกนะคะ ก็ถึงมันจะออกไปแล้วเราก็ซื้อติดไว้ค่ะ ถ้าออกมาก็จะได้ไม่เสียดายนะคะ ทุกคน มันชอบออกตัวเดิมค่ะ บางทีออก 3-4 วันติดก็มีนะคะสำหรับดาววีกับดาวสตาร์นะคะ ที่มันอยู่ข้างกันนะคะ ลองพิจารณากันดูนะคะ ก็ หรือใครที่ไอ้นี่ดาวปกก็หวยลาวออกอะไรก็เอาดาวปกไป ซื้อก็ได้นะคะทุกคน ส่วนมากคนเล่นกันก็จะรู้เนาะจะประมาณนั้นนะคะแต่ว่าเลขเด่นมาสูงมากนะคะเลขเด่นมาสูงมากเมื่อคืนนี้มันก็เข้าไปที่35ดาวปกนะคะดาวปกเข้าไปตัวเด่นนะคะแต่ว่าอันนี้เลขเด่นสูงสูงเลยค่ะ789ถือว่าสูงเลยนะคะ พรุ่งนี้เลขจะสูงด้วยไหมถ้า789ไปไม่ได้ต้องเป็น012ค่ะ วันหยุดแอดจะให้กันศูนย์เบิ้ลอยู่แล้วนะคะวันหยุดให้กันศูนย์เบิ้ลนะคะ ปกติเสาร์อาทิตย์เลขจะมาต่ำนะคะทุกคนมีไม่รู้ว่าแต่ว่าอาทิตย์ก่อนนี้เลขมาสูงอยู่ค่ะ เมื่อก่อนมันจะมาเลขสูงแล้วก็มาเบิ้ลนะคะแต่เดี๋ยวนี้เบิ้ลไม่ค่อยมาแล้วค่ะวันหยุด จะเป็นพวกหลังวันพระแล้วก็ บางวันก็วันพระแทนอะไรประมาณนี้ค่ะ เอาไปพิจารณากันดูเนาะ มีอันไหนเนาะอันนั้นก็เลขธูปเนาะ789เลขธูปปัจจุบันเลขชุดแอดก็ทำให้แล้วนะคะ มีอันนี้นะคะพื้นที่ไม่พอค่ะทุกคน096ตัวแปลงนะคะ096เนี่ยค่ะ096 961เนี่ยค่ะตัวแปลงไม่พอนะคะใครชอบก็ลองแปลงดูนะคะถือว่าเป็นตัวหลักๆเลยนะคะนี่296เนี่ยค่ะถ้าแปลงออกมาก็จะได้096 099 066แล้วก็900 600นะคะถ้าเป็น961ก็จะได้911 661 991แล้วก็119 116นะคะถ้าแปลงออกมานะคะคือพื้นที่มันไม่พอแล้วนะคะ926นะคะถ้าแปลงออกมาก็จะได้922 662 992 226 229ประมาณนี้นะคะนี่อันนี้คือถือว่าสำคัญอยู่เพราะว่าจะเป็นตัวที่ออกบ่อยนะคะแต่ก็แล้วแต่วันค่ะบางวันก็มาบางวันก็ไม่มานะคะ096แอดก็มีอยู่แล้วเนาะเลขเดือนเกิดวันเกิดตัวเองค่ะ691 692ไม่ได้เขียนให้นะคะเขียนหน่อย แต่ว่าแอดไม่ได้แปลงให้นะคะทุกคนถ้าชอบก็ลองแปลงดูนะคะแปลงเลขหมายถึงแปลงเลขนะคะ3ตัวอันนี้แอดจับให้ดูนะคะในตารางก็คือตามสูตรนี้เลยนะคะในตารางก็อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนเอาไปพิจารณาอันนี้คือเลขตามสูตรของ สูตรให้นะคะ ก็ขอให้มันเดินดีนะคะแต่07โอ้แอดคือบ่มักเถอะวะ07เห็นแล้วก็หวั่นเหมือนกันนะคะกลัวหวั่นดับไทยไม่อยู่นะคะ แล้วนางก็มาทุกงวดซะด้วยสิ งวดก่อนนี้ออกอะไรนะ79ใช่ไหมคะแปลกมากค่ะหวยงวดก่อนออก79งวดนี้มันมี07 08 09 718 191 728 292ค่ะทุกคน งวดก่อนมันออก91เนาะงวดนี้ก็เป็น92บวก92 82 ที่วงกลมให้ติ๊กให้นี่แอด เห็นว่าหลานมันให้ตัวเน้นวันนี้นะคะแอดก็เลยจะตามเพราะว่ามันเป็นตัวเน้นของนางของวันนี้นะคะเผื่อมันไปออกพรุ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะ แอดก็เลยว่าจะตามนะคะที่นางให้ตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นไหนล่ะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะลืมอะไรไหมเนาะ เอาลาวเช้าแอดให้ดูยังคะ ลืม มาดูนะคะลาวเช้าแล้วก็สูตรรองนะคะลาวเช้าเด่น3 4 5นะคะ3 4 3 5 3 6 4 4 4 5 4 6 5 4 5 5 5 6ก็ตามนี้เลยนะคะ4ลาวเช้านะคะประชาชนสันติภาพประตูหนีบ ประตูชัยลาวเอ็กนะคะอันนี้4ลาวเช้านะคะแล้วก็ เล่นทั้งวันชุดรองค่ะ ก็ถือว่าชนกันที่7เลยนะคะโอ้ยหวยคือมาแนวนี้เนาะชนที่7เลย7ดับ7ดับ แต่ตารางอันนี้สวยนะคะตารางอันนี้ถือว่าสวยมาก5 6 7 5 6 5 5 4 7 5 4 5 3 6 7อุ้ย3 6 7 3 6 5 3 4 7 3 4 5ค่ะทุกคนเอาไปพิจารณากันดูสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะพรุ่งนี้ขอให้มีโชคมีชัยรับ12ล้าน30ล้านกันทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน โอ้สมองไปแล้วนะคะ เอาเผื่อใครชอบนะคะทุกคนแอดลืมให้นะคะ เลขหลานเนาะแอดขออนุญาตเอามาเพิ่มในนี้นะคะเพราะว่า ลืมค่ะตอนสรุปเลขนะคะลืมนะคะตอนสรุปเลขลาไปหลายรอบตอนนี้ค่ะ ตอนสรุปเลขแอดลืมนะคะลืมสูตรของนางนะคะอ้าวเผื่อชอบนะคะ ไปจริงๆแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ